อันใหม่ที่ภูมิใจนำเสนอมากครับที่บอกว่าเครื่องยนต์มาทางด้านหลังนะครับ
ครับ หมายความว่าตรงนี้ไม่มีเครื่องยนต์เลย
อันนี้ไม่มีเครื่องยนต์เครื่องยนต์อยู่ทางด้านหลังนะครับ
เข้าใจละอ๋อ
พอเราทำเป็นกระดองชิ้นเดียวเนี่ยเป็นเครื่องยนต์มาทางด้านหน้าเนี่ยเราจะกันกระสุนทั้งหมดเลย
ครับ อ๋อ
ถ้าเกิดเป็นรถลักษณะเนี่ยครับมันก็จะมีจุดที่บางส่วนมันยังกันไม่ได้
เพราะว่ามันต้องมีช่วงที่อากาศออกมาอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วก็การที่เราวางเครื่องยนต์ไว้ทางด้านหลังนะครับทำให้น้ำหนักอยู่ท้าย
ครับ
ตัวนี้ก็จะมี1เวอร์ชันที่สามารถข้ามแม่น้ำได้ด้วย
เครื่องอยู่ช่วงนี้แล้วก็ยังเข้าออกจากข้างหลังได้อยู่
ได้อยู่ตัวนี้ก็จะเป็น
นะครับ
concept car นะครับเป็น รถที่ติดตั้งอุปกรณ์ตรวจการระยะไกล
โอเค
ตัวนี้อันนี้คือเสาที่สามารถยืดหดได้ครับเป็น 6 เมตรเพื่อใส่เซ็นเซอร์มันกล้องเนี่ยตรวจการจะระยะอยู่ประมาณ5 กิโลเมตรไกลมากครับเพราะโลกเรามันเป็น
หรือว่า อ๋อ
curve นะครับ
ถูกต้องครับ
ก็ยกขึ้นไปเพื่อมองระยะไกล
พูดง่ายคือคล้ายๆกับ periscope ของเรือดำน้ำ
อะไรประมาณอย่างนั้นใช่ก็มอง
ถูกไหมก็คือยืดขึ้นไปจะได้มองได้ไกลๆนะครับ
ครับใช่ครับ
So cool.